ปิดท้ายเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะตามยายเมี้ยนไปดีกว่านะคะว่าวันนี้ยายเมี้ยนมีอะไรน่าสนใจกันบ้างกับช่วงเด็ดข่าวกับยายเมี้ยนค่ะ
ขอเชิญร่วมสร้างพระประธาน แกะสลักจากหินแม่น้ำโขง เขียวมรกตสวยงาม หน้าตัก 59 นิ้ว ประดิษฐานณวัดแสนสุขาราม ตำบลเทิดไทย อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นวัดเก่าอายุ 87 ปี สร้างอุโบสถใหม่จึงต้องมีพระประธานใหม่ คุณเปิ้ลสิริพรพรหมเดชวัฒนา พร้อมครอบครัวและญาติบุญ พระอาจารย์จรัญขอเชิญร่วมกันสร้างพระประธาน เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนา พระแกะสลักหินน้ำหนัก 20 ตันให้แล้วเสร็จเหลือ 6 ตัน ซึ่งขณะนี้แกะสลักอยู่ที่แม่สาย ใกล้แล้วเสร็จจะนำมาถวายในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2567 นี้ จึงเรียนเชิญชาวพุทธร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา ร่วมทำบุญสร้างบารมีทำสิ่งดีๆให้ตนเองและครอบครัว สาธุ สาธุ สาธุ
ญาติศรัทธาโดยเฉพาะคุณเปิ้ลสิริพรนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสวยงามมาก ถ้าอยากได้พระแกะสลักจากหินอ่อนตามสัดส่วน แล้วก็เป็นเครื่องหมายที่เราจะกราบสักการะพระพุทธเจ้านะคะต้องมาที่
แม่สาย
แม่สายหรือพ่อบาย
ท่านผู้ชมเจ้าขาสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคกลางได้จัดการอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคกลาง 25 จังหวัดประจำปี 2567 ที่โรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำบีชจังหวัดเพชรบุรีโดยมีนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานโครงการท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีประธานสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคกลางพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในแต่ละจังหวัดข้าราชการมวลสมาชิกและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อมาแลกเปลี่ยนเพิ่มพูนความรู้เสริมทักษะเพิ่มสมรรถนะด้านต่างๆเพื่อให้การบริการแก่พี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพในงานนี้ยังมีการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีการโดดหองานเลี้ยงสังสรรค์อย่างอบอุ่นงั้นเราไปชมบรรยากาศกันเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
พลังก็คือพลังนะครับผมการร่วมไม้ร่วมมือกันจุดสูงสุดก็คือประโยชน์ของพี่น้องประชาชนองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมตัวกันในการพัฒนาตัวเองในการทำงานไม่ได้ประโยชน์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดไหนทั้งนั้นนะครับเป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับผม
อบจ.ภาคกลางมันมีทั้งหมด25 จังหวัดรวมทั้งภาคกลางภาคตะวันออกเพราะนั้นเราต้องจัดดีแล้วการแสดงเราก็พยายามที่เอาของดีในภาคมาแสดงให้ครบมันทำให้เร้าใจดีเราก็สนับสนุนไประดับประเทศ
ก็ต้องทำเต็มที่นะคะตามที่ได้รับมอบหมายในทุกๆงานอยู่แล้วค่ะ
ของการมาพบปะกัน
เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ และก็เป็นการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานในท้องถิ่น แต่ละภาคก็จะมีกิจกรรมในการจัดประชุมของอบจแต่ละภาค
ดีมาก เห็นความพร้อมเพรียงกันของพวกเรานะคะ
ดีๆครับช่วงนี้มีงานนกอยู่ด้วยเชิญมาเที่ยวจังหวัดชัยนาทได้เลยครับ
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาเที่ยวสมุทรสงครามกัน
ชุดที่โชว์นะฮะก็จะเป็นชุดที่นำมาเอาไว้โชว์ชาวต่างชาติถ้าเป็นส่วนใหญ่เพราะเนื่องจากว่าจังหวัดเราเนี่ยเป็นจังหวัดท่องเที่ยวมีรายได้จากการที่แสดงตามโรงแรมตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอันนี้ไปโชว์ต่างประเทศมาแล้วฮะไปสหรัฐอเมริกามาแล้วฮะ ก็เป็นการสร้างรายได้ให้นักเรียนด้วย
วันนี้ก็เป็นการอบรมสัมมนาพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของอบจภาคกลางของเรานะ 25 จังหวัดก็นานๆได้เจอกันก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนนะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรของอบจของเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าประโยชน์จากการมาประชุมร่วมกันในครั้งนี้นะครับนอกจากจะได้ในเชิงวิชาการเชิงความรักความสามัคคีแล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ด้วยกัน
รักและผูกพันท่านนายกอบจและท่านรองนายกท่านประธานสภาท่านสมาชิก ท่านปลัดหัวหน้าส่วนราชการที่มาวันนี้25 จังหวัด
ทุกวันนี้เรามีอยู่ได้เพราะพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เราจดจำไว้ว่าชีวิตนี้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องอยู่คู่กับชาวไทยประเทศตลอดไป